สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้แม่แก้วพามาแกงผักอีหุ่มนะจ๊ะเนาะ ผักอีหุ่มบ้านเฮานี่จ้านี่นี่เอาใส่หม้อแล้วเด้อจ้าเด้อ ล้างอย่างดี แม่ขูดอย่างดีเลยนี่จ้ากินยากนะจ้ะผักอีหุ่มเนี่ย เฮาต้องขูดอย่างดีคันบ่ซั้นมันก็เป็นออกขมๆนะจ้ะชิวๆเนาะเปลือกมันนะแต่ว่าเป็นยานะจ้ะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะจ้ะผักอีหุ่มอะจ้ะทุกคนนี่เดือดดีแล้วนะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่สิเอาเครื่องใส่ เครื่องมันก็มีตำพริกนะจ๊ะตำพริกใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หัวหอมแดงกระเทียมนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ น้ำก็เดือดแล้วเอาใส่เดือดแล้วเอาพริกใส่ได้จ้ะ แกงได้จ้ะเด้อนี่แกงแบบบ้านๆบ่แม่นแกงไทยนะจ๊ะเนาะแกงอีสานเฮานะจ๊ะเนาะ แกงอีสานใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะถ้าแกงไทยแกงส้มนี่เพิ่นบ่ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะอันนี้มะขามเปียกเอามะขามเปียกใส่คือกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าใส่หลาย บ่ให้ส้มเกินไปอันนี้น้ำปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีชูรสนะจ๊ะเทลงไปเลยจ้ะ แกงบ่ยากดอกจ้าทุกคนแกงกินเด้อ ว่า ว่า ผักอีหุ่มก็ เก็บมาแตนานะจ๊ะเนาะ แม่ปลูกไว้ต้นหนึ่งดกดกจ้ะว่า สะอาดดีจ้า สะอาดดีแกงกิน แกงแบบอีสานแบบลาวๆเฮาเนาะจ้ะเนาะแบบคนลาวคนอีสานเฮา นี่แหละจ้าเอาฝาปิดไว้ให้มัน สุกให้มันเปื่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนแม่สิพามาเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ปิดไปก่อนจ้า นี่แหละจ้า เดือดพานพานเลยป่ะเนี่ยโอ้ย เป็นตาแซ่บถึง แกงแบบบ้านๆแกงมะรุมใส่ปลาทูเนื้อปลาทูนะคะนี่เนื้อปลาทู แม่แกะไว้แล้วเด้อจ้าเนื้อปลาทูปลาทูเข่งหนึ่งจ้าปลาทูเข่งหนึ่ง เป็นตาแซ่บนะจ้ะเนาะแกงกินเด้อ นี่ สุดยอดเลยจ้า แกงมะรุมแกงแบบบ้านๆใส่ปลาทูเนื้อปลาทูนะคะ อันนี้ก็เดือดโดนแล้วนะจ๊ะเนาะใกล้สิเปื่อยแล้วเราเอาเนื้อปลาทูใส่ได้จ้ะ ใส่เลย เนื้อปลาทูใส่เลยค่ะดูสิคะ น่ากินบ่จ้ะทุกคน อืมแกงนะแม่ได้อจ้ะเด้อว่า ให้เปื่อยๆดีๆเนาะจ้ะเนาะจังกินแซ่บเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า ผักมะรุมนี่มัน เปื่อยยากอยู่ แกงกินได้จ้าเด้อทุกคนแม่แก้วพาแกงบ่มีเครื่องอย่างไรดอกจ้า ก็มีตำตะไคร้ใบมะกรูดตำพริกใส่กันแล้วก็หัวหอม ใส่กันเลยจ้า แล้วก็เอามาตั้งน้ำเดือดๆเทมะรุมใส่นะจ้ะเนาะ แกงมะรุมหม้อใหญ่จ้าดูสิคะทุกคน หม้อบักใหญ่เลยแกงเพื่อพี่น้อง แกงเพื่อไอ้เพื่อนๆนะจ้ะเนาะมาเอาเด้อจ้าเด้อมากินนำแม่แก้ว มะรุมนี่เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยจ้ะยอดก็เป็นคือกัน ยอดก็เป็นสมุนไพรหน่วยอ่อนก็เป็นสมุนไพรหน่วยแก่ก็เป็นสมุนไพรแกงก็แซ่บอีกต่างหากนะจ๊ะเนาะพวกโอ้ยใส่เนื้อปลาทูย่างแซ่บเลยจ้ะมาเด้อจ้ะมาเด้อเอาถ้วยมาเอาถ้วยมาสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ แม่แก้วจะชิมให้ดูนะคะ นี่ ชิมก่อน ชิมเบิ่งน้ำสิแซ่บบ่พอดีบ่แซ่บแซ่บจังซี่เลยจ้าสุดยอดบัดนี้แม่สิเอาหอมใส่กับใบนางรักเนาะใบนางรักผักอีตู่เฮาล่ะจ้ะใส่เลยแล้วก็ปรุงยกลงได้ได้เลยจ้ะโอ้ยเป็นตาแซ่บทุกคนเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ดูสิคะมากินด้วยกันนะคะ เอาถ้วยมาเด้อจ้าเด้อเอาถ้วยมาเอาถ้วยมามากินนำแม่แก้วคุณคุณสุดยอดเลยจ้ะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้รับชมสวัสดีจ้า